ปลดพระเอก โอม ภวัต พรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง หลังต้นสังกัดไม่ให้คำอธิบาย แบรนด์ดังประกาศยุติบทบาทหลังต้นสังกัดเพิกเฉย ปลดพระเอก โอม ภวัต จากพรีเซนเตอร์แล้วเส้นประเด็นร้อน ต้นสังกัดไม่ให้คำอธิบาย จากกรณีพระเอกซีรีส์ดัง โอม ภวัต จิตสว่างดี เป็นประเด็นถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากับพฤติกรรมในอดีต โดยเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าในอดีต เคยบูลลี่ แกล้งเพื่อนที่เป็นออทิสติก พร้อมทั้งได้ขอโทษรู้สึกผิดตลอดชีวิต และรู้สึกเสียใจ ยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น เป็นบทเรียนราคาแพง และพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมาตลอดนั้นล่าสุดแบรนด์ดังได้ร่อนหนังสือประกาศปลดโอม ภวัต ยุติบทบาทหน้าที่การเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์แล้ว โดยแบรนด์ยูโกนิวทริชั่นได้ออกหนังสือแถลง พร้อมระบุการยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอม ภวัต จิตสว่างดี ให้กับแบรนด์ยูโกนิวทริชั่นโดยมีเนื้อหาใจความว่าประกาศ การยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอม ภวัต จิตสว่างดี ให้กับแบรนด์ยูโกนิวทริชั่น จากเรื่องของคุณโอม ภวัต จิตสว่างดี ที่เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาทางบริษัทยูโกนิวทริชั่นไม่เคยนิ่งนอนใจ และได้เป็นฝ่ายติดต่อต้นสังกัดของศิลปินอย่างจริงจังหลายครั้ง แต่ต้นสังกัดเพิกเฉยต่อออกสิ่งที่บริษัทให้ความสำคัญมาโดยตลอดยูโกนิวทริชั่นให้ความสำคัญกับความรัก คุณค่าความเท่าเทียม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความรับผิดชอบเราจึงตัดสินใจยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอม ภวัต จิตสว่างดี ตั้งแต่วันที่ 12 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 เป็นต้นไป บริษัท ยูโก นูทริชั่น จำกัด